ทำงานที่คณะทันตแพทยศาสตร์ สามสิบสี่ ปี แปด เดือน
สามสิบ ปี
สามสิบห้า ปีแล้วค่ะ
สามสิบหก ปี
สามสิบสอง สามสิบสาม ปี
สี่สิบ ปีพอดี
สามสิบหก ปีแล้ว
สามสิบห้า ปีแล้วค่ะ
สามสิบหก ปีแล้วค่ะ
สามสิบแปด ปีแล้วค่ะ
สามสิบเจ็ด ปีนะ
สามสิบหก ปีค่ะ
สามสิบแปด ปีแล้วครับ
เกือบสี่สิบปี
สามสิบหก ปีนะคะ
สามสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ฮะฮะจำไม่ได้
ซีนหนึ่ง take หนึ่ง ซีนหนึ่ง take หนึ่ง ซีนหนึ่ง take หนึ่งค่ะ ซีนหนึ่ง take หนึ่ง น้องใหม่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  สำหรับบางนี้ไม่อยากจะพูดเลยนะคะคุยกับ
เรื่องนี้ตามตัวก็ได้บอกว่าทำงานมาอยู่ที่ไหนโอเคเออ
พี่อ้อย
อ๋อ
สวัสดีค่ะพี่อ้อย Bang Bang ตุ๊กตายาง
มีมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ยัง active อยู่ได้
ลุกมาเดินได้แล้ว
อะไรอะไรอะไร เดี๋ยวตัดก่อนนะตรงนี้นะ
ไม่ไม่ไม่ได้เตรียมแต่พูดจากใจ
ป่วยไหมโป้ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับให้มีความสุขปลอดภัยตลอดไปเทินสวัสดีครับ
สาธุ
นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับนี้ด้วยครับ
โอเคโอเคเรียบร้อย
ค่ะ